ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ สวัสดีครับ ผมชัชเมืองจันท์นะครับ คลิปนี้เนี่ย เป็นคลิปที่ผมได้มีโอกาสนะครับได้มีโอกาสที่ได้ พระที่ออกวัดราชนัดดานะครับ ปี 15 นะครับ ถามว่า มันสำคัญยังไง มันน่าสนใจยังไง เดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงให้ฟังนะครับ กล่องเนี่ยนะครับ กล่องเนี่ยเขียนว่าหลวงพ่อโกเมศมหาโชติคณะ6วัดราชนัดดา วัดราชนัดดารามนะครับ พระนครดูนะครับ พระนครเนี่ย นะครับ ปี 15 นะครับ ยังไม่ได้ใช้เป็นกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นเนี่ย วัตถุมงคลโดยส่วนใหญ่ก็จะอาจจะเขียนพระนครนะครับ อันนี้ก็คือเป็นพระปกโพนะครับ ที่ออกโดยวัดราชนัดดานะครับ ถามว่า มีความสัมพันธ์กับพ่อกวยยังไง เดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังนะครับ เรียกได้ว่า เป็นพระดี พิธีดีนะครับ เกจิดี น่าเก็บ น่าแขวน น่าใช้ในราคาที่ เรียกได้ว่า ทุกคนนะครับ สามารถเช่าหาได้นะครับ ไม่ได้แพงอะไรนะครับ ถามผมผมก็ไม่ได้เห่อราคา เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยของวัดราชนัดดาบางพิมพ์ ก็แพงอยู่ นะครับ แต่นี้เรียกว่าสำหรับผมเนี่ยก็ไม่ได้เห่อกับราคานะครับ แต่ผมเห่อพุทธคุณ นะครับอ่ะไล่เรียงดียังไงนะครับ อันนี้ก็คือปลุกเสกปี 15 นะครับ พระเนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาเก็บไว้ เรียกว่าเก็บไว้เดิมมาก นะครับ เดิมมาก ผมดีใจมากนะครับ ที่ได้มาเรียกว่าเจ้าของเนี่ยตั้งแต่ปี 15 นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ได้ใช้เลยนะครับ พระที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ด้านหลังอาจจะมีกระท้อนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร ด้านหน้าสวยนะครับ พุทธศิลป์นี้นะครับ พุทธศิลป์นี้เนี่ยคือดั้งเดิมนะครับ ดั้งเดิมเนี่ยนะครับพ่อกวยได้ส่งแบบ มีต้นแบบหลายๆพิมพ์นะครับ ส่งมาให้ แล้วก็ทางวัดราชนัดดาเนี่ยก็มีการตกแต่งพิมพ์เพิ่มให้มันสวยงามนะครับ ซึ่งพิมพ์ดั้งเดิมเนี่ยเรียกว่าเอามาจากหลวงพ่อกวยคำถาม ทำไมต้องเอามาจากหลวงพ่อกวยในบางพิมพ์นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่า พระมหาโกเมศเนี่ยก็คือหนึ่งในลูกศิษย์ ของพ่อกวย แต่ว่า หลวงพ่อ พระมหาโกเมศเนี่ยก็เรียกได้มาเติบโตนะครับ เติบโต มียศมีศักดิ์นะครับ ในพระที่กรุงเทพก็คือมาเติบโตที่วัดราชนัดดา เรียกว่าถ้าเรียกเป็นยศทางพระเนี่ย ก็เรียกว่า มียศสูงกว่าพ่อกวย แต่ท่านเป็นลูกศิษย์นะครับ คือ เวลาที่ท่านทำพระโดยส่วนใหญ่นะเอาปี15แล้วกันเอาเป็นปีที่ชัดเจนแล้วกันนะครับ ท่านก็จะเรียกว่าเอาพระต้นแบบครูบาอาจารย์ท่าน มาใช้นะครับ คำถามตะกี้ที่ผมบอกว่า พระดีพิธีดีดียังไงนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่า ปี15ที่ออกวัดรัตดาเนี่ยนะครับเกจิที่มาปลุกเสกเรียกว่าไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะครับ ผมจะไล่เรียงให้ฟังนะครับ มีหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพีหลวงพ่อกวย หลวงพ่อพิงค์หลวงพ่อพิงค์มีใครรู้จักมั้งครับหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โก่งธนู นะครับหลวงพ่อหน่ายบ้านแจ้งหลวงพ่อเชื้อ วัดใหม่บำเพ็ญบุญแต่บอกให้หลวงพ่อเชื้อเก่งมากนะครับเราอาจจะบางคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับ ท่านเท่าไหร่ แต่ผมบอกให้หลวงพ่อเชื้อนี่คือสุดในพื้นที่นั้นเหมือนกันนะครับแล้วก็หลวงพ่อพุธ นะครับ จาก เจ้าคณะจังหวัดอุทัยหลวงพ่อนาค วัดหนองโปร่ง หลวงพ่อสุวรรณ วัดเขาบ่มกล้วยนะครับซึ่งทุกองค์ก็มีความ สัมพันธ์ใกล้ชิดนะครับ กับ พระมหาโกเมศนะครับอ่ะอย่างนี้ถามว่า น่าใช้ยังไงผมก็ถามกลับแล้วกันนะครับว่า พุทธคุณของหลวงปู่โต๊ะนะครับวันนี้เนี่ย ถ้าตีเป็นมูลค่าเงินเอาแน่นอนแล้วมันไม่สมควรที่จะตีเนาะมันไม่สมควรแต่เอาเรียกว่าเราซื้อพระของท่านเนี่ย เราต้องใช้เงินเท่าไหร่ ถูกไหมปิดตาท่านก็เป็นล้านแล้ว นะครับเราต้องใช้เงิน1 ล้านบาทแน่ๆแล้วที่ต้องซื้อปิดตาท่าน นะครับ หลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อพิงค์หลวงพ่อหน่ายหลวงพ่อเชื้อเนี่ยเรียกว่า 3-4 ท่านเนี่ยเรียกว่า สุดในพศนั้น นะครับ และเนี่ยบางคนเขาก็เรียกมวยหมู่เรียกมวยหมู่ที่โคตรดีนะครับอย่าลืมนะครับพระต่างวัดไม่ใช่ไม่ดี บางคนก็บอกว่าโอ้ยต่างวัดไม่ดีเล่นถูกผมบอกให้นั่นก็คือก็โหมดพ่อค้าไง นะพ่อค้าแม่งก็สนใจแต่ราคามึงก็ทำให้พระต่างวัดด้อยค่ามันก็ด้อยไปหมดก็ด้อยพุทธคุณด้วยแต่จะบอกให้นะเวลาที่ พระเกจิทั้งหลายที่ออกไปเสกต่างวัดเนี่ย ท่านใส่สุด เขาเรียกว่าจะไม่อายกัน คือนึกว่าไม่ว่าโอ้โหคือคนที่พระที่ ท่านมีพลังจิตสูงๆเนี่ยเขารู้กันเวลาท่านเสกของเนี่ยเขารู้กัน หลวงปู่โตเนี่ยยังเอ่ยชมหลวงพ่อกวยหลายพิธี ท่านเจอกันครั้งแรกเนี่ย ท่านยังเอ่ยชมเลยโหพระที่ไหนทำไมพลังจิตกล้าแข็งนักท่านเอ่ยชมหลวงพ่อกวยบ่อยมากเจอกี่ทีท่านก็ชม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยเวลา มวยหมู่เนี่ยเวลาปลุกเสกหมู่เนี่ย ผมบอกให้โคตรดี โคตรดีถ้าคนคิดจะเอาพุทธคุณนะเรียกได้ว่าโหปู่โต๊ะก็ได้ พ่อกวยก็ได้พ่อพิงก็ได้พ่อนายก็ได้พ่อเชื้ออีกโอ้โหพ่อเชื้อคนไม่รู้จักผมบอกให้ก็บอกให้ คุณลองไปหาประวัติดูนะครับหลวงพ่อเชื้อนี่สุดสมัยก่อนในพระเครื่องท่าน นะครับ เอาเรื่องนะครับแต่ทุกวันนี้มันก็ มันด้วยพุทธพาณิชย์นะเนาะมันก็ต้องเอาอันนู้นลงเอาอันนี้ขึ้นเป็นไปตามกาลเวลานะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรียกได้ว่าพระดีราคาไม่แพงเอาไปใช้พุทธคุณเนี่ยล้นหลามนะครับคุณจะมี กำตัง เอาง่ายๆสักพันเนี่ย นะครับคุณจะหาแบบ พุทธคุณปู่โต๊ะพุทธคุณพ่อกวยเอามารวมกันเนี่ยผมบอกให้มันน้อยมากนะครับมันน้อยมากที่ท่านจะ พิธีที่จะไปเจอกันไหนจะพ่อนายอีกนะครับอ่ะผมก็ไล่เรียงเรื่องความสำคัญว่าการที่เราจะไม่เห่อกับราคานะครับเอาพุทธคุณเป็นตัวตั้งเนี่ยเราจะได้พระดีแน่นอนเชื่อผมเราจะได้พระเอาไว้ใช้ นะครับไม่ใช่ว่าโหล้านหนึ่งเดินแอคแล้ว ล้านหนึ่งแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะโอ้โหมันจะพุทธคุณล้นหลามมากกว่าองค์ละ5 บาท10 บาทหรือองค์ละ100 200ไม่เกี่ยว นะครับสำหรับผมไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ฝากไว้นะครับว่าคนรุ่นใหม่ที่มาดูคลิปผมถึงตอนนี้เนี่ยอย่าไปเห่อกับราคา นะครับอย่าไปเห่อกับราคาว่าโอ้โหพุทธคุณ แสนหนึ่งก็ต้อง ดีแน่นอนไอ้อันพันหนึ่งนี่ไม่ดี อย่าไปฟังพ่อค้าเยอะนะครับ เสพพุทธคุณนะครับอย่าไปเสพราคาที่พ่อค้ามันปั่นกัน นะครับ อันนั้นอ่ะเขามีไว้ซื้อขายนะครับถ้าเอาไว้ใช้เนี่ยพระอย่างนี้โคตรดีนะครับอ่ะมันไล่เรียงกันนะครับปี15นะครับสภาพที่ เขาเก็บมาถือว่า ไม่ได้ใช้นะครับไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้นี่คือไม่ได้ออกเอาออกมาเลี่ยมไม่ออกอะไรเลยนะครับ เก่าแต่กล่อง นะครับกล่องเก่า นะครับดูกล่องสมัยก่อน อ่ะ แน่นอนละคือผมก็จะบอกทุกๆคลิปนะครับว่าการดูพระนะครับแน่นอนการดูพระแท้แท้ยังไงบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้จักวัดไม่รู้จักหลวงพ่อหรอกแต่ถ้าเราดู เรื่องของ3อย่างที่ผมบอกเดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมจะบอกเสมอว่าคือวิธีการสร้างนะครับวิธีการสร้างเนื้อแล้วก็ความเก่านะครับเรียกว่าธรรมชาติในการ ดูพระเนี่ยก็คือธรรมชาติในเชิงช่างธรรมชาติในเนื้อหา นะครับธรรมชาติความเก่าแต่อัน3อย่างเนี่ยมันต้องดูให้มันสอดคล้องกัน นะครับ อ่ะ ง่ายๆเนาะพระเนี่ย ปี15นะครับวิธีการสร้างเริ่มทันสมัยเพราะฉะนั้นเนี่ย การแกะพิมพ์ความคมชัดของพิมพ์ เรียกว่าสวยงามนะครับและยิ่ง มาออก <coughs> ปี15แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเครื่องไม้เครื่องมือก็ทันสมัยขึ้นนะครับการทำพระก็เรียบร้อยขึ้น นะครับ ดูการตัดพระเรียบร้อย นะครับ พุทธศิลป์สวยงาม มีมิติมีเส้นสายการแกะพิมพ์สวยงามนะครับก็เรียกได้ว่า ดูไม่ยากนะครับแล้วก็ต่อไปเรื่องเนื้อเนื้อเนี่ยก็จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับจะออกน้ำมันนิดๆนะครับจะออกน้ำมันนิดๆแล้วก็มี มวลสารอื่นๆที่มันขึ้นมาตามผิวเนี่ยมันก็ระเหยขึ้นมาเนี่ยมันก็จะนำพาส่วนของการเขาเรียกอะไร มวลสารที่อยู่ข้างในอ่ะมันก็จะนำพาขึ้นมาด้วยนะครับมันก็มีการระเหยขึ้นมา ระเหิดระเหยอะไรอ่ะ เห็นไหมครับ มันก็เก่านิดๆต่อให้พระอยู่ในกล่องยังไงมันก็ยัง โดนสัมผัสอากาศมันก็ยังมีการทำปฏิกิริยา นะครับอ่ะไม่ยาก อ่ะนี่ก็โดนกระทอนิดหน่อย นะครับ จริงๆจริงๆองค์เนี้ยดูไม่ยากไม่เย็นไม่ใช่เรื่องยากเรื่องเย็นที่ต้องดูเหมือนพระเก่าลึกๆที่ทันหลวงพ่อนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย <coughs> การดูพระประเมินอันแรกก็ต้องดูความเก่า นะครับ ดูความเก่าอ่ะ องค์ประกอบทุกอย่างต้องดูกล่องให้มันเก่ากล่องทำตรงยุคไหม ทำตรงยุคไหม เนี่ยกล่องสมัยก่อน นะครับ ก็เรียกได้ว่าองค์นี้จะค่อนข้างดูง่ายเพราะพระไม่ได้ใช้มาเลยนะครับ ก็เรียกว่าเก่าเก็บแล้วกัน สภาพดีมากนะครับ ก็ แนะนำแล้วกันเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่มาแนะนำพระดีก็คือเรียกว่าคุณ มีปัจจัยที่เข้าถึงได้ไม่ยากนะครับราคาไม่แพงนะครับมีหลายพิมพ์นะครับก็ไป ผมก็แนะนำให้ไป หานะครับไม่แพงนะครับก็อยู่พันบวกลบแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ สภาพแล้วแต่ว่า คุณจะเจอใครขายนะครับ ก็เป็นพระที่สำหรับผมอ่ะชื่นชอบด้วย คือเราถ้าตัดเรื่องเงินออกไปเนี่ยมองด้วยพระพิธีดีใครเสกบ้าง นะครับ เขาเรียกว่าโหไอดอลแต่ละคนมาเสกเนี่ย มันก็เรียกได้ว่ามันแขวนแล้วมีความสุขนะ แขวนแล้วมีความสุข จริงๆคุณเก็บก็มีความสุข โอ้เราได้เก็บของครูบาอาจารย์เรานะครับสำคัญเลยนะครับผมฝากไว้อย่างหนึ่ง ความสุขอะ ในการเก็บพระนะครับ มันก็คือ ได้สิ่งที่ครูบาอาจารย์เราได้เสก เอาไว้แล้วเราเก็บ นะครับสอง เราดูพระเป็น ไอสิ่งที่ผมทำคลิปเนี่ยมันก็คือ การที่จะให้ทุกคนอะนะครับดูพระเป็นเมื่อคุณดูพระเป็นคุณก็เก็บพระเองได้ นะครับแน่นอนละ คุณสามารถคุณดูเป็นโอ้โหธรรมชาติมันแบบแค่นี้เองเหรอเนี่ยนะครับธรรมชาติมันก็ไม่ได้ดูยากดูเย็นเลย นะครับอันนี้พระปี1กว่าปี15นะครับ50ปี มันก็ประมาณนี้อันนี้พระไม่ได้ใช้ถ้าใช้มันก็จะมีอะไรล่ะมีการเปลี่ยนแปลงอีกตามปัจจัยที่มากระทบองค์พระนะครับแต่มันก็เป็นไปตามธรรมชาติ นะครับ อ่ะก็ ท้ายคลิปแล้วนะครับก็ฝากนะครับเป็นพระที่ พระดีเป็นพิธีที่มีทั้งปู่โต๊ะพ่อกวยนะครับพ่อพิงค์พ่อหนายพ่อเชื้อพ่อพุทธ พ่อนาคพ่อสุวรรณ อ่ะเรียกว่าพระดีพิธีดี ก็ฝากไว้ได้เก็บหรือเอาไปใช้เนี่ยผมบอกให้เลยคุณสมมติคุณซื้อมา1,000เนี่ยนะครับ โห พุทธคุณ ดีแน่นอนนะครับ ย้ำนะครับ มันไม่เกี่ยวคุณแขวนพระ ล้านหนึ่ง กับพระเนี่ย1,000คนเสกก็คนเสกคนเดียวกันนะครับและยิ่งนี่โหมาเป็นหมู่เลย นะครับ มากันหลายคนเลยพลังจิตนี่ก็มาหลายท่านมันก็น่าจะต้องดีกว่านะครับตามตรรกะและเหตุผล นะครับ ดีกว่านะครับก็เหมือนทีมรวมดาราดาราคนเดียวกับทีมรวมดาราเตะกันนี่ นึกถึงบอลนะครับ อีกฝั่งนึง มีซุปเปอร์สตาร์คนเดียว ถูกไหมอีกคนนึงก็ no name มาจากอบต.ละ กับอีกทีมนึงนี่ซุปเปอร์สตาร์ทั้งทีมคุณว่าทีมไหนจะชนะ อ่ะจริงเปล่า คิดง่ายๆแค่นี้เอง ทีมซุปเปอร์สตาร์โอกาสชนะเยอะเพราะอะไรก็ซุปเปอร์สตาร์ค่อนทีม ถูกไหมกับอีกทีมหนึ่งซุปเปอร์สตาร์ทีมเดียว แหมผมก็ต้องเปรียบเทียบให้ฟังแบบนี้มันจะได้เข้าใจง่ายๆว่ามวยหมู่มันดียังไงพระมวยหมู่เนี่ยมันดียังไงแต่บอกโอ้ยพระมันถูก คุณก็ฟังพ่อค้า นั่นแหละพ่อค้าก็ไม่ได้อยากปั่นให้มันเยอะเพราะอย่าลืมมันก็ต้องเลือกปั่น มาปั่นทุกอันไม่ไหวหรอกครับเขาเหนื่อยก็ต้องเลือกปั่นเป็นอันๆมันจะได้เนื้อได้น้ำเข้าใจไหมครับอันนี้ก็คือกลวิธีตลาด ที่เขาจะทำให้พระแพงหรือถูก ก็พูดไปเรื่อย นะครับไอ้นั่นไม่ดีไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นั่นนิยมไอ้นั่นไม่สากลมันก็ตามขี้ปากมัน ไม่เกี่ยวกับพระเลยพระดีถ้าคุณศึกษาแล้วถ้าคุณเสาะหา พระดีมีเยอะนะครับอ่ะก็ฝากไว้นะครับท้ายคลิปแล้วก็ขอให้วิธีการเล็กๆน้อยๆพวกนี้ให้มันเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูในคลิปผมสำหรับผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ นะครับก็เรียกว่าคุณเอาไปใช้นี่พุทธคุณดีแน่นอนนะครับผมรับประกันให้ว่าดีแน่นอนครูบาอาจารย์ท่านเรา ทำไว้ดีมากนะครับโอเคก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ ฟังมาถึงท้ายคลิป ขอบคุณผู้ติดตามที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับขอบคุณทุกสิ่งอย่างนะครับ ที่ ทำให้ เกิดคลิปนี้ขึ้นนะครับทำให้ผมได้นำพระดีๆนะครับมาให้ คนรุ่นนี้และรุ่นหลังได้เก็บรักษานะครับก็ขอบคุณนะครับผมชัดเมืองจันท์